ลงเลยนะครับ ลงเลยครับ
กันไว้นะ
พี่ไพรัต
พี่ทีมเซ็นชื่อหน่อยครับพี่
เริ่มเซ็นแล้ว
มาละมาถึง
บรรยากาศครับคนเยอะมาก
รับดังๆให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์
อยู่1 ชั่วโมงครับใครอยากเจอตามมา
ให้ขอเสียงคนนครปฐมหน่อยแล้ว ให้ขอเสียงคนเคยเลือกพรรคก้าวไกลหน่อยแล้ว ให้ขอเสียงคนจะเลือกพรรคประชาชนหน่อยแล้ว โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ดีใจนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมที่นครปฐมอีกหนึ่งครั้ง ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งที่มีการเดิมพันสูงแบบนี้ วันนี้ก็วันจันทร์แล้วนะครับ วันที่ 8 กุมภาก็จะเป็นการเลือกตั้งที่จะชี้ชะตาของคนนครปฐมแล้วก็ประเทศไทยแล้ว อย่าลืมว่าคูหาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น อยากเห็นคนนครปฐมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆขอสัก 80% ดีไหมครับพี่น้องครับ จำง่ายดีนะ 8 กุมภาไปใช้สิทธิ์กัน 80% ไปเลย เพราะจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่เวลามีการที่จะมาซื้อสิทธิ์ขายเสียง จะมีการโกงการเลือกตั้งกัน โกงกันยังไง ถ้าประชาชนออกไปล้อมไว้หมดแล้ว ไม่ยอมให้เขาทำอะไรได้ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างถล่มทลาย นครปฐมเปลี่ยนเป็นส้มแน่นอนนะพี่น้องครับ ความสำคัญอันที่สอง คราวที่แล้ว มาเป็นอันดับหนึ่งครับบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล พี่น้องให้ความไว้วางใจ กับพรรคก้าวไกลมาได้สสเขตมา2 คน แต่อีก4 เขตยังไม่ทำให้สำเร็จ ยกตัวอย่างของพี่ตุ๊กสนันเขต2เขตนี้ คราวที่แล้ว เขตแพ้เขาไปแค่ 1,700 คะแนนเท่านั้นครับพี่น้องครับ แพ้ไปนิดเดียวจริงๆนะครับ พอหารไปจำนวนนี่เป็นหลัก 3-4% เท่านั้นที่แพ้ไปครับ แต่คะแนนบัญชีรายชื่อเขตนี้พรรคก้าวไกลชนะ 27,000 คะแนนครับพี่น้องครับ พี่น้องฟังดีๆนะครับ ถ้าเป็นเขต2เขตนี้ บัญชีรายชื่อพี่น้องให้คะแนนส้มถล่มทลายชนะเบอร์2ทิ้งห่าง 27,000 คะแนน แต่พอเป็นใบเขตแพ้ 1,700 คะแนน พี่น้องเห็นถึงความต่างเห็นความถ่าง ระหว่างคะแนนบัญชีรายชื่อกับคะแนนเขตหรือยังครับพี่น้องครับ เป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ได้ข่าวมาว่าที่นครปฐมมีหลายคน พยายามอยากจะสร้างภาพพยายามอยากจะพูดคุยพยายามอยากจะปูพรมไว้ก่อนว่าก็ไม่ได้ขัดใจ พบกันครึ่งทางได้ไหมใบบัญชีรายชื่อก็ให้ส้มไปใบเขตขอให้เบอร์อื่นที่ไม่ใช่เบอร์4พี่น้องฟังไว้เลยนะครับว่าคนที่พูดกับพี่น้องอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่บอกว่าคนละครึ่งครึ่งนะครับมันไม่ใช่เป็นครึ่งใจของคุณนะครับ เพราะว่าทั้งประเทศไทยเนี่ยมีสส500คน นะครับมีสสทั้งหมด500คนนะครับเป็นบัญชีรายชื่อเนี่ยแค่100คน เป็นสสเขตเนี่ยอีก400คนอัตราส่วนระหว่างบัญชีรายชื่อกับเขตคือ1ต่อ4นะครับ1ต่อ4ไม่ใช่1ต่อ1เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มาบอกว่า ไม่ขาดใจก็เลือกบัญชีรายชื่อก็เลือกส้มไปใบหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกใบหนึ่งให้เขาเป็นเบอร์เขตมันถึงได้เกิดเหตุอย่างคราวที่แล้วที่เขตแพ้ 1,700 แต่บัญชีรายชื่อชนะตั้ง 27,000 นะครับ เพราะฉะนั้น 27,000 บวกกับ 1,700 นี่ 30,000 กว่าคนที่ทำแบบนี้ในคราวที่แล้วนะครับ 30,000 กว่าคนเฉพาะในเขต2ที่ทำเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอันที่1ไปใช้สิทธิ์กันให้ได้ 80% เราจะชนะแน่นอนอันที่2ลดช่องว่างระหว่างเขตกับบัญชีรายชื่อโดยที่ไม่ต้องไปฟังเขาอย่าไปบอกเขาว่าเขาแค่ใบเดียวใบเดียวให้ส้มอีกใบหนึ่งให้เขาอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นครับท่านกำลังให้เขา 80% ให้ผมแค่ 20% วันนี้พิธามาขอเองให้แค่ 20% จริงๆครับ
เขาก็ไม่ได้พักอยู่นะตอนนี้ยังคาราวานอยู่
วันที่8นี้บินกลับอเมริกาแล้วไม่ได้เจอกันอีกนานนะ แต่ถ้าชนะ6คน6เขตนี่เดี๋ยวซื้อตั๋วบินกลับมาเลยนะ เพราะฉะนั้น8 กุมภาพันธ์กาเพื่อเปลี่ยนต้องให้พรรคประชาชนเต็มร้อยทั้ง2ใบ ถ้าเป็นเบอร์บัญชีรายชื่อ46จำไม่ได้ไล่ดูว่าบัญชีพรรคประชาชนหมายเลขอะไรสำคัญกว่าต้องจำเบอร์เขตให้แม่นเบอร์เขตให้แม่นว่าถ้าเป็นอันนี้เบอร์
ค่ะ
2ครับ
เบอร์ 3ค่ะ เบอร์ 6ค่ะ
4ครับเบอร์ 1ครับ เบอร์ว่ารักแขกแต่ว่ารักเธอ มันห้ามไม่ได้พี่มันอยู่ตรงปากแล้วมันหยุดไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็ย้ายพรรคซะเลยดิ โอเคครับพี่น้องครับขอพ่อกระลักส้มครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านรักประชาธิปไตยจริงรักอนาคตของคนนครปฐมจริงรักอนาคตของลูกหลานจริงอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันให้ถล่มทลายวันที่8 กุมภาพันธ์ขอ 80% แบบเบิ่มเบิ่มจำเบอร์เขตให้แม่นๆกาเบอร์เขตก่อนเลยแล้ว46ตามมาขอทั้ง2ใบรับรองคราวนี้6คน6เขตไม่ห่างกันเหมือนคราวที่แล้วและเราจะไม่ห่างกันไกลแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปร่วมกันนะคะขอเป็นการ คะ ว่าไงคะ อยู่กับที่แต่ละท่านนะคะเดี๋ยวเราจะเซลฟี่จากข้างบนนะคะลงไปข้างล่างนะคะ แต่ละท่านนะคะขออยู่ข้างล่างนะคะอยู่ตรงส่วนข้างล่างนะคะขออนุญาต ค่ะ
ไม่ใครจะไปใช้ควบคุมคน
ต้องเปิดทะเลดาวกลางวันไหม
ด้านหน้าขอด้านนิดนึงค่ะเดี๋ยวว่าด้านหลังจะไม่เห็นนะคะขอย่อนิดนึงค่ะย่อนิดนึงนะคะแต่ละท่านย่อนิดนึงนะจ๊ะ
บอกจะถ่ายวิดีโอ
ใครอยากถ่ายรูปมาด้านนี้ได้เลยนะคะมาด้านโซนสนามได้เลยค่ะ
โอเควิดีโออยู่ค่ะวิดีโออยู่
บอกไม้บอกมือกันด้วยนะคะยกมือสูงๆเลยค่ะบอกไม้บอกมือด้วยนะคะ ส่งเสียงได้ค่ะเราเป็นไหม ส่งเสียงได้เลยนะคะ
โอเค โอเคพี่น้องนครปฐมได้ยินไหมครับ พิธาพูดทราบแล้วเปลี่ยน3 2 1ตะโกนคำว่านครปฐมเข้ากล้องเลยนะตะกล้องพร้อมไหมพร้อม โอเคครับ3 2 1นครปฐม เย้ เยี่ยมมากตบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยแล้ว โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนกันเข้ามานะคะ
สีขาว ฝากไลค์ให้หน่อย อันนี้เพจจังหวัด
เดี๋ยวขอจะลำดับนิดนึงนะคะใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวใครที่เสร็จแล้วรบกวน ถอยให้คนด้านหลังเข้ามานะคะขออนุญาตให้เปลี่ยนนะคะ ให้เสร็จแล้วนะคะขอเป็นรายต่อไปเลยนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนกันเข้ามานะคะ ให้พร้อมกันทุกท่านค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนกันมานะคะใจเย็นๆค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอทีละท่านแป๊บหนึ่งนะคะ ใจเย็นๆค่ะอย่าเพิ่งดันเข้ามานะคะแป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งดันเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งดันเข้ามานะคะขอไปล่าๆไปก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะใครเสร็จแล้วนะคะขออนุญาตเซ็ต ถอยไปข้างหลังนะให้เพื่อนข้างหลังเข้าบ้างนะคะ ท่านใดเสร็จแล้วขอด้านหลังเลยค่ะ ขอด้านหลังเลยค่ะขอด้านหลังเลยค่ะใครเสร็จแล้วขอรบกวนขอไปด้านหลังเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วนะคะโบ๊ะไปข้างหลังค่ะให้เพื่อนข้างหลังเข้ามาแทนนะคะอย่าเบียดมาข้างหน้านะคะใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใครเสร็จแล้วนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยว ใครเสร็จแล้วใครถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะรบกวนไปด้านหลังให้เพื่อนถ่ายบ้างนะคะ ใครเสร็จแล้วรบกวนเริ่มไปข้างหลังนะคะให้เพื่อนๆถ่ายบ้างนะคะ แบบเลยนะคะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะขอภายในฝั่งนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนกันไปค่ะ ใจเย็นค่ะ อันนี้ค่ะ พี่ตุ๊กขาอันนี้นะคะ อันนี้ได้ไหมคะ พี่ตุ๊กบอกรับทุกอันเลย จำกันด้วยนะคะ ใจเย็นค่ะอย่าเพิ่งขึ้นมานะคะแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวมือถือหาย ใครที่เซ็นแล้วนะคะรบกวนไปด้านหลังให้เพื่อนมาข้างหน้าบ้างนะคะ อันนี้ค่ะ ฝากต่อกันมาได้นะคะแต่ว่าต้องจำด้วย ใครเซ็นแล้วนะคะรบกวนไปด้านหลังให้เพื่อนมาบ้างนะคะ สลับกันนะคะได้แล้วค่ะ ส่งมาได้นะคะส่งมาได้ค่ะส่งมาได้อันนี้ของใครเอ่ยนี่ของใครเอ่ยคิตตี้ของใครคะ คิตตี้ของใครเอ่ยคิตตี้ เดี๋ยว คิตตี้ของใคร ใช่ไหม ใจเย็นๆนะคะใครเซ็นแล้วไปข้างหลังฝากมาได้ค่ะฝากมาได้ ฝากได้ค่ะฝากได้ ใครเสร็จแล้วไปข้างหลังให้เพื่อนเข้ามาบ้างนะคะ สมุดค่ะขออนุญาต ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะขอโทษนะคะขอโทษค่ะ ใครที่เซ็นแล้วถ่ายรูปแล้วนะคะขออนุญาตให้เพื่อนๆเข้ามาบ้างนะคะ ใครที่เซ็นแล้วถ่ายรูปแล้วนะคะขออนุญาตให้เพื่อนๆเข้ามาบ้างค่ะ
ไป
ค่ะ
เยอะมากครับ
ใจเย็นนะคะ ใครถ่ายรูปแล้วนะคะมูฟไปข้างหลัง
ใครถ่ายแล้วนะครับขออนุญาตมูฟนิดนึงนะ
มาทางด้านนี้ต่อค่ะ ทางด้านขวาหยุดก่อนนะจ๊ะ ทางด้านขวาด้านโน้นหยุดก่อนนะจ๊ะขอทางด้านนี้นิดนึงนะคะอย่าเบียดขึ้นมานะลูก ใจเย็นนะคะ
ท่านไหนนะครับท่านไหนที่ได้ลายเซ็นแล้วนะครับขออนุญาตขยับออกข้างนอกนิดนึงนะจ๊ะ
ได้ค่ะ อันนี้ เป็นเนี่ยค่ะเนี่ย ใครเซ็นแล้วรบกวนออกด้านนอกนิดนึงนะคะให้เพื่อนๆหน่อยนะคะลูก ไม่ถึงลูก ไม่ถึง
เอามา
ส่งต่อค่ะส่งต่อจำมือถือก็ด้วยนะส่งต่อเลยเร็ว เอามาทางนี้นะคะมาทางนี้ดีแล้วมาแล้วใจเย็นๆนะคะ รับหน่อยค่ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะอย่าเพิ่งมานะคะลูก
น้องจ๋าน้องทุกท่านครับที่ถ่ายแล้วขออนุญาตขยับออกนิดนึงนะ
ใครที่ถ่ายแล้วนะคะ ส่งต่อได้นะคะแต่จำมือถือกันด้วยนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนขึ้นมานะคะ ค่ะรับเลย ส่ง มีขนมข้างหลังด้วยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใครถ่ายแล้วเซ็นแล้วนะคะรบกวนไปข้างหลังเลยนะคะให้เพื่อนเข้ามาบ้างนะจ๊ะ นี่ของใครเอ่ยใคร รับเลยค่ะตรงนี้ ของใคร ของหนู ส่งไปก่อนจำมือถือกันด้วยนะ เซ็นนะคะเซ็นนะคะ นะจ๊ะ
อ้าวใครเสร็จแล้วออกนิดนึงนะ
อันนี้ของใครเอ่ย โอเคค่ะโอเคค่ะเอา ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวขยับมาเรื่อยๆนะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ด้านหลังนิดนึง
จับมือถือกันด้วยนะคะ
ดูมือถือกันด้วยนะจ๊ะ
อันนี้ของใครเอ่ย นะคะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจะหล่น อันนี้ของใครคะอันนี้ของใครเอ่ย
อยู่นี่อยู่ที่
ระวังมือถือนะ
โบชัว โบชัว โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคโอเคให้ถ่าย
ของใครนี่นะคะ โอเคของใครอีก ขอบคุณนะคะ
อันนี้ของเขา